สวัสดีค่ะ จะพามาดูห้องพักวิลล่านะคะที่มาลดีฟ เดินไปถึงนู่น แต่เฟิร์นว่าแค่นี้ก็พอแล้วเฟิร์นว่าไม่ไกลมากเดินได้ สำหรับเฟิร์นนะแค่นี้ก็สวยแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่จันทบุรีนะคะ เมืองจันทร์นะหนุ่มเมืองจันทร์นะคะเฟิร์นก็มาจันทบุรีหลายครั้งนะคะ แต่ว่าไม่เคยเที่ยวเลยใช่ไหมมาทำงานอย่างเดียวเลยนะคะแหวนแต่งงานฉันก็ทำที่นี่นะนะคะ ก็มาครั้งแรกเนอะที่ได้มาเที่ยวมาพักผ่อนนะคะ คืนนี้วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ จะไปพาไปที่ไหนบ้าง พาไปเจออะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวฝากติดตามได้ในเพจได้เลยค่ะ
กำลังจะเดินไปไหนอะ
ไปเจดีย์กลางน้ำค่ะ มันอยู่กลางน้ำ
เดินไกลไหม
เขาบอกว่าเดินจากที่จอดรถเนี่ย ประมาณห้าสิบเมตร
สองร้อยเมตร
ร้อนไหมเหรอ
สองร้อยเมตรเมื่อกี้นี้ <laughs> เขาเขียนบอกอยู่
อ๋อห้าสิบเมตรคือจากฝั่งไปถึงสะพาน สะพานไม้ออกไปถึงเจดีย์ห้าสิบเมตร
อ๋อโอเค เดินไป
ถึงแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่เจดีย์กลางน้ำนะคะ ซึ่งมันก็อยู่กลางน้ำนั่นแหละ เจดีย์นี้เขาบอกว่าเฟิร์นอ่านมานะ มีอายุนะคะมากกว่า สองร้อย ปี ก็เกิดจากการที่ชาวประมงพื้นบ้าน เพราะว่าแถวนี้เนี่ยเขาทำประมงกันส่วนใหญ่เนาะนะคะ สร้างไว้ชาวบ้านแถวนี้สร้างไว้สำหรับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ก่อนจะไปถึงเจดีย์นะคะ ก็จะมีที่สำหรับเอาไว้เคารพบูชา เราสามารถซื้อพวงมาลัย ซื้อธูปมาไหว้สักการะบูชาได้ ถ้าน้ำลดนะคะ เราก็จะเห็นโขดหินเป็นทางเชื่อมไปจนถึงเจดีย์ ตอนนี้เรามาน้ำลดพอดีนะคะ ก็จะเห็นโขดหินชัดมากนะคะ แต่วันนี้เราคงไม่ได้ไปถึงตรงนู้นเนาะ คงแค่เดินไปไหว้สักการะบูชานะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปตรงนู้นกัน
ร้อนมากค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กันที่จุดชมวิวเนินนางพญา ป้ายเยอะมากเลย ก็ อยากเรียกอะไรก็เรียกนะ ตามป้ายเลย
เดินขึ้นมาจากข้างล่างนะคะแล้วก็ถ่ายรูปข้างบนได้นะคะถ้าใครที่ถึงเกาหลีมาที่นี่ก่อนได้นะ มันมี กุญแจด้วยให้ของสำหรับคู่รัก นะคะ ลองดูได้นะทุกคน
ถ้าถามว่าตรงไหนถ่ายรูปสวยนะคะ ก็ให้ดูคนเยอะๆ ตรงโน้นเลยค่ะ มุมมหาชน
วันนี้เราก็มาอีกวัดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นวัดแขมหนู อันนี้เป็นโบสถ์สีน้ำเงินนะคะ ทำไมถึงสีน้ำเงิน เพราะว่าลายนะคะที่สร้าง โบสถ์ก็เป็นลายเหมือนเครื่องลายครามไทยอะค่ะ ก็จะมีแค่สีน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นโบสถ์สีน้ำเงินนะคะ ก็ที่เที่ยวใหม่นะคะ คนก็จะเยอะ เยอะมาก วันนี้นะคะก็คืนแรกนะคะที่จันทบุรีเราก็พักกันที่ Seashell Village นะคะ ก็ห้องจะเห็นวิวทั้งหมดเลยนะคะ เขาบอกมาเขาบอกมา
วิวอะไร
วิวทะเล
เออ เห็นวิวนึกว่าภูเขา
แล้วก็ห้องห้องที่เฟิร์นพักนะคะ ก็จะเป็นห้องซีสูนะคะบรรยากาศวันนี้ก็เงียบมากนะคะ เพราะว่าเฟิร์นมาวันจันทร์นะคะ เฟิร์นชอบเที่ยววันธรรมดาเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคน นะคะแล้วก็ไม่ต้องไปกินแย่งกับใครเที่ยวถ่ายรูปแย่งกับใครนะคะ
อืม
ก็เลยชอบเที่ยววันธรรมดามากนะคะ สังเกตได้ก็คือเงียบมากๆนะคะ ความรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของ
กำลังจะไปไหนเนี่ย
ไปลานหินสีชมพูค่ะ ที่นี่จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติ เพราะฉะนั้นก็ต้องเสียค่าเข้านะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คนละยี่สิบบาทนะคะ แต่ถ้าอายุเกินหกสิบปีก็ไม่เสีย ถ้าใครนำรถยนต์มาเองก็คันละ หกสิบบาทนะคะ เดินนิดหน่อยนะคะ จากลานจอดรถเฟิร์นว่าไม่ไกลมาก เดินได้ ลานมันยาวมากนะคะ จริงๆอ่ะเขาบอกว่าเดินไปถึงนู่น แต่เฟิร์นว่าแค่นี้ก็พอแล้วเฟิร์นว่าไม่ไกลมากเดินได้เดินได้ สำหรับเฟิร์นนะ แค่นี้ก็สวยแล้ว
ทำไมหินเป็นสีชมพูอ่ะ
มันเป็นหินทรายชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของสังกะสี นะ มันก็เลยทำให้หินทรายบริเวณนี้เป็นสีชมพูทั้งหมดเลย ตอนนี้เราก็มาถึงร้านกาแฟสกายวิว อยู่ที่เกาะเปริด นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ถึง Maldives Beach Resort แล้วนะคะ ก็เผื่อเป็นสถานที่ที่หลายๆคนอยากมานะคะ เฟิร์นเองก็อยากมาที่นี่เหมือนกันเนาะที่จันทของที่จันทบุรีนะคะ วันนี้จะพาทัวร์ Maldives Beach Resort กันเผื่อเผื่อมีคนอยากรู้นะคะว่ามันมีอย่างอื่นอีกไหมนะคะ จากที่คนอื่นเขา เคยบอกกันมาเนาะวันนี้เดี๋ยวไปดูกัน เราเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูห้องพูลวิลล่าที่เราพักกันนะคะ สวัสดีค่ะ เราจะพามาดูห้องพักพูลวิลล่านะคะที่มาลดีฟ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูห้องด้านในนะคะ ที่เป็นห้องพูลวิลล่าด้านในกัน เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูนะคะว่ารอบๆพูลวิลล่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เผื่อใครชอบพักแบบแนวนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบส่วนตัวเนาะเฟิร์นแนะนำนะแบบถ้าใครชอบแบบออกแนว private เฟิร์นก็ชอบนะแบบเนี้ยคือ ไม่วุ่นวายดีนะคะแล้วก็เงียบดีด้วย มันก็จะดูน่ารักดีนะคะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัว ที่นี่นะคะเขาก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ ชื่อ The White Box นะคะ ก็อยู่ในโรงแรมเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากออกไปทานข้างนอกเนาะก็สามารถสั่งอาหารทานที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เฟิร์นก็จะทานข้าวที่นี่เหมือนกันนะคะบรรยากาศก็ดีนะนะคะโอเคเลยบรรยากาศโอเคเลยนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไงวันนี้เนาะ
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ โดยเฉพาะอันนี้ อันนี้แบบ the best มาก เป็น หอยหวาน ปกติเรากินแกงคั่วหอยขมใช่ป่ะ แต่อันนี้เป็นหอยหวาน นะคะ แล้วแบบเนื้อมันหวานมาก ปกติเป็นคนชอบกินหอยหวานแล้วนะ แล้วแบบมาเจอแบบเนี้ยชอบมาก ก็จบแล้วนะคะสำหรับทริปจันทบุรี สามวัน สองคืนนะคะ ที่เฟิร์นได้มารอบนี้นะคะ ครั้งแรกนะคะที่ได้มาเที่ยวนะคะ ก็จริงๆชอบนะ ชอบชอบสถานที่ที่ที่หามาเองแล้วก็ได้ไปมากกว่านะคะ อย่างเช่นลานหินสีชมพูเนาะ แล้วก็ผาสุขนิรันดร์นะคะ เป็นเป็นอะไรที่ชอบมากนะคะ ชอบชอบวิวนะคะ แต่ถ้าการเดินทางเนี่ยทุกคนก็ไปดูเอานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนที่พักนะคะ โดยรวมเฟิร์นว่าก็โอเคนะนะคะ ก็ก็โอเคในในความรู้สึกที่เออก็มาพักผ่อนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากมาถ่ายรูปสวยๆนะคะ ก็ดูได้ในคลิปเลยนะคะ สุดท้ายก็ฝากนะคะคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไลค์กันได้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็อันนี้เป็นทางลงไปถ่ายรูป แปดห้าสี่ค่ะ กว่าเราจะได้รูปสวยสักรูปเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ บางคนเห็นแต่รูปสวยงามใช่ไหม นี่ก็คือกว่าเขาจะได้รูปสวย เพราะฉะนั้นต้องกดไลค์กดแชร์เยอะนะคะทุกคน ไม่จบนะเราลงไป